ไปเรื่องรถเตือนภัยนิดนึงไหมคะด้วยความที่อากาศร้อนหลายๆคนเนี่ยก็จะมีสเปรย์อยู่ในรถบางทีอาจจะเป็นสเปรย์ปรับอากาศหรือว่าบางคนอาจจะแบบอุปกรณ์ในการทำผมอะไรอย่างเงี้ยคือล่าสุดอ่ะมันมีข่าวออกมาว่ามันมีรถคันหนึ่งอยู่ๆก็ระเบิดบึ้ม
ได้เลยครับ
แล้วก็ข้างหลังกระจกก็คือแตกละเอียดหมดเลยก็เลยเข้าไปดูสืบสาวราวเรื่องไปมามีสเปรย์อยู่ในรถจ้ะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเขาออกมาเตือนเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถคันนี้หนึ่งคือมันมีสเปรย์ใช่ไหมคะแล้วสองคือรถคันนี้ตากแดดอยู่นานแบบ2วันแล้วว่าพี่อั๋นแน่นอนว่าอุณหภูมิมันก็ระอุอยู่ในนั้นแล้วก็กระจกก็ปิดสนิท ทีเนี้ยเขาก็เลยออกมาเตือนภัยค่ะ
สเปรย์ที่ว่านี้คือสเปรย์แก๊สนะฮะสเปรย์เหมือนสเปรย์แบบสเปรย์อัดแก๊สนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันก็พูดง่ายๆคือมันระเบิดแล้วถ้าคุณเห็นสภาพของรถที่ระเบิดคือกระจกแตกยิบเลยนะ
ใช่
แตกละเอียดยิบกระจกถึงขั้น
ละเอียดเลย
หลุดออกมาแล้วหลังคาหรือแบบแผ่นประกอบภายในรถเนี่ย
พัง
ห้อยลงมาเลยแปลว่าถ้าคุณอยู่ในรถ
ค่ะ
ตายแต่พูดตรงๆนะคุณคงไม่อยู่ในรถหรอกเพราะอุณหภูมิแบบนั้นน่ะคุณอยู่ไม่ได้ถ้าคุณอยู่คุณตายก่อนแล้วล่ะก่อนสเปรย์ระเบิดคุณตายไปแล้วนะครับแต่แปลว่า
ก็ ใช่ ค่ะ ค่ะ แต่ก็มันก็ไม่แน่พี่อ่านเพราะว่าเผื่อบางทีระหว่างที่มันทำปฏิกิริยาอยู่แล้วเราเกิดเปิดประตูพอดีแล้วกำลังจะขับออกไป
อืม อืมอืมอืม
ก็เป็นไปได้ก็ถือว่าดวงดีที่ไม่ได้อยู่ในรถตอนนั้น
อ่าอ่าอ่า
ค่ะแต่สุดท้ายก็ระเบิดซึ่งเขาบอกว่าหลายๆคนเนี่ยเอาสเปรย์เอาไว้และบางคนวางใจอย่างนี้ค่ะพี่อ่านว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกมันหมดแล้วหมดแล้วก็ไม่ได้ค่ะ
ครับผม อืม อืม
หมดแล้วก็ไม่ได้มันก็ยังทำปฏิกิริยาอยู่
อืม อืมพี่อั๋นเคยแต่เมื่อ
ค่ะเพราะฉะนั้นระวังกันด้วย
ของพี่อั๋นปีที่แล้วพี่อั๋นโค้กระเบิด
อ๋อจำได้พี่อ่านเคยเล่าให้ฟัง
อืมอืมก็เละเลยอ่ะรถเละตอนขึ้นไปครั้งแรกคือใครทำรถฉันเลอะโมโหเปล่า
อืม <laughs> เหวี่ยง
แกนั่นแหละ แกทำตัวแกเองแต่คือมันเป็นโค้กกระป๋องเหล็กแล้วนะโค้กกระป๋องเหล็กแล้วพี่อั๋นวางหลบแดดด้วยนะฮะผมเลื่อนที่มันด้วยนะคือตอนแรกมันวางก็คือเติมน้ำมันแล้วเขาแถมแล้วตอนแรกพี่วางอยู่บนเบาะแล้วพี่อั๋นคิดว่าอุ้ยบนเบาะเนี่ยเดี๋ยวแบบแดดมันส่องมากระจกหน้ากระจกข้างมันจะโดนย้ายมาตรงที่เท้าแขนคนขับดีกว่าตรงก็พูดง่ายคือกลางรถเลยปรากฏว่าก็เลยเลอะโดยทั่วถึงเลยจ้ะเพราะวางอยู่กลางรถ
<laughs> ต่อคุณ ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่มีอะไรบังเลยเด่นสง่ามาก
<laughs> ใช่ใช่ ค่ะบางทีลืมนะเนี่ยอย่างเคสพี่อ่านเนี่ยไม่ได้ตั้งใจ
อืม ครับ
ที่จะพกเข้ามาแล้วบางทีก็ลืมไปแล้วว่ามันมีสิ่งนี้อยู่นะคะมีคุณผู้ฟังส่งมาบอกว่าสเปรย์พวกนี้ได้รับความร้อนสารเคมีมันจะขยายตัวเสี่ยงต่อการระเบิดสูงใช่
ครับผม Green Morning Show.